HTC Shop เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะลงมาชั้น G ครับ ชั้น G HTC Shop เซ็นทรัลสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม พามาดู accessory ครับเผื่อว่าท่านใดอยากจะ ลองหาดูจะได้หาได้ครับ ลองสั่งได้นะครับจากที่นี่ได้เลย เพียบครับ โอเค ทุกรุ่น
ป้าป้ายนี่หนูใส่เอง
ครับผม หลากหลายรุ่นครบรุ่นนะครับรุ่นใหม่ๆรุ่นปัจจุบันมีหมด
เออ เฮียบอกว่าไอ้ตัว 8S อะที่มันเป็นกล่องเก่าเปลี่ยนเป็นกล่องใหม่เหมือนกับไอ้
HTC Shop เซ็นทรัลสาขาแจ้งวัฒนะครับ
ไม่มี